อวีจงหนึ่งตัวละคร tier S ที่เก่งมากๆใน teamfight หลังจากโดน nerf passive skill มาใน patch ล่าสุดทำให้อวีจงความนิยมลดลงค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันนะครับว่าตัวมันเนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกในการทำคลิปต่อๆไปถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม
ระวังระวังฮายา
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปไว้ไปไว้เราได้ป้อมบนด้วย
ไปไหนวะฮายา
เอาพี่ให้ได้เลยเหรอน้อง
เจี๊ยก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 
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends Bang Bang เติมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรี และสะสมส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมาก มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น เฮ้ย เราเจอตี้นี้
ใครอ่ะ
ตี้นักแข่งนี่มา
อ้าวเฮียใช่เหรออันนี้คือตี้นักแข่งเหรอ
ไม่รู้พี่ผมแค่พูดให้แบบใจมันมาเฉย
หรือแค่ หรือ
เจอเลสลีเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ชอบเลยเลสลี
เอื้อแต่เหมือนฮิวดาวมันไม่ชอบไอ้นี่วะจูซินวะน้อง
ก็อย่างที่เอบอกอะมันแพ้ต้นเกมพี่ พี่เล่นคู่กับ mage อะ mage ต้องเป็นคน sup สองให้พี่อะ
มันตายได้นะเนี่ย
เอาเลยพี่ผมมา
เสียฟิก ผมฮิว
ผมมาผมมาผมมา
เราจะเสียด้วยนะ
เราเสียชีวิต
โอ้
ขาดหน่อยเฮ้ยแต่อวีจงมา
รูนหมดรูนหมดรูนหมด
หมด
เสียฟิกนะ สามนาที
ไอ้เหี้ย แม่งขึ้นแค่ว่า ควบคุมยอดเยี่ยมกูก็ควบคุมเอ้ยเอลอียอดเยี่ยมกูควบคุมยอดเยี่ยมไม่เห็นขึ้นเลยเกมไม่รัก
วิธีเล่นต้นเกมอ่ะพี่เป็ดที่เอกบอกไปอะว่าตัวพี่มันแพ้ มันแพ้จูซินจริงต้องให้ mage อะไป sup สอง sup พี่เพราะว่าพี่อะเป็นตัวแทงยืนและให้ mage อะซิลใส่ มันจะครึ่งหลอด อย่างนั้นแหละพี่ถูกต้องละอย่างนั้นแหละสวยพี่อย่างนั้นแหละนั่นแหละที่เอกบอกเล่นต้นเกม
โอ้ยเฮียโดนแม่ง
มันจะลำบากหน่อยตัวพี่เป็ดอะแต่มันเก่ง
นินนารุโตะ
จะกินไอ้เลลี่มันน่ารักจังวะ
เลื่อนล่างเดี๋ยวจะได้ลอง ผมเหลือสี่เฮ้ย
มันแหลกตัวพี่
แต่ว่าเต่าขึ้นนะเราจะเอาเต่าปะหรือซัดก่อน
เราโซนเต่าพี่มาวิ่งวิ่งมาโซนเต่าเลยครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โคตรแรง
พายาสับแล้ว เอาเลยเอาเลยพี่สับแล้วครับ สวยครับ เต่าฟรีนะ
เต่าได้มันเวลสองมันเวลสองมันโดดไม่ได้
ไม่เป็นไร ครับ
ให้ผมฮิวให้ผมฮิวให้
ผมไปผมไปพี่คิวคิวคิว
คนได้นะคนได้น้อง โอเค
ได้นะ
ดูซินยกไปละ
สวยครับ
ป่าป่าป่ามันเลสป่ามันเลสมันจะไหลมารีบรีบรีบ
ป่ามันมา ป่ามันมา
พี่โดน solo queue ว่ะพี่ขอโทษ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวผมจะจัดการมันเองพี่โปเต้
เออแชร์หน่อยฝากหน่อยสวยงาม ผมเจ็บนะ ขอตัวไว้เจอกันใหม่
รอบหน้าเวลา
คือในเลนมันกดพี่
รอบหน้าถ้า
มันมันตีไกลพี่โปเต้ตัวพี่สู้ยากครับพี่พี่กาย
รอบรอบหน้า เออรอบหน้าถ้าฮายาอันเตียพี่บุ๊กอย่าหนีนะพี่ช่วยแชร์เพื่อนหน่อย แต่ว่ายืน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 กอดกันไว้เพราะว่าเราเราสวนตอนมันออกมาได้มันชนแค่หกทีพี่
ยืนจับ ใช่ครับยืนจับกันไว้อะพี่
ยืนเป็นก้อนเลย
เอกพี่มา
เอาเลย ตัวเราแข็งแกร่งต้นเกมพี่สตรอง
ตัดมัน
ฮีโร่เซตเราอะ
เออแชร์หน่อยแชร์หน่อย
ไม่กลับเงาสักทีวะ
มันไม่กลับเงาเฉย
แล้วมันกลับใจไหมครับ
โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยมาดังมา
ลาก่อย
แตกตัวแตก ตัวแตกเลยมันกลับใจ
คือซินไม่เหลืออะไรแล้ว
ฟิกนะ
เหลือพลิกแทง
ไม่ถึงเนี่ยสั้น ของพี่สั้นวะน้อง
ไม่เป็นไรครับพี่ผมเห็นแล้ว
เอา
ตัวมันเก่ง
เสียป้อมแล้วปะข้างล่างอืมเสียละ
ไม่นะเสียป้อมได้แต่อย่าเสียใจก็พอพี่
พี่เต้รอฟาร์มไปเลย
จูซินเจ็บมาก
โอเคครับ
ไม่ฟิกนะไอ้ตัวนี้
เอาเถอะ
มาดังครึ่งหลอด
ผมได้บนหรือเปล่าวะ
เอาเลือดแป๊บ
โหหลอดเดียวไม่ตาย
เดี๋ยวพี่เช็คให้
ฮายาฮายาอยู่บน
ฮายาสับแล้วพี่แล้วก็ไอ
รอสวนจุซินหน่อย
ซิวาน่ามีมันตีใส่เอกละ
จูซินเจ็บมาก ใช่
เต่าฟรีแล้วพี่มันเสียตีแล้วพวกเนี้ย
โอ้ยเฮียสองทีตายเลย
ผมว่าต้องช่วยต้องต้องช่วยหน่อยเหรอวะ เจ็บปวดแล้ววะข้างล่างอะ
เห็นปะเห็นเห็นปะปะ
มามาเดี๋ยวผมจะกล่าวมาเลยพี่ผมจะกล่าวมาเองผมจะกล่าวมาเอง
ไอ้เฮียคือแบบแม่งยิงยิงแล้วก็ซูมกูตายเลย มันไม่มีฟิกด้วย
มาพี่ผมแก้แค้นละ
เนี่ยมันก็ว่าขนมกรุบเลยมาเจอมังกร ไอ้สัตว์
แม่งได้ระยะอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยแต่
พี่สองนะสอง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 
โอเคครับเดี๋ยวสลับเลยเดี๋ยวสลับเลยเลยพี่
เข้าคีปไม่ได้เลยอ่ะ โอเคน้องเอกพี่ฝากด้วยเดี๋ยวแม่งมาอีก
โอ้
ได้เลยครับ
กูหนี
โอ้
กูกลัวกว่ากว่า
เฮ้ยอันนั้นเข้าหลังผม
โอ้ยไปโดนโซโล่โทษเลย
นิดเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้สามเนี่ยเยอะเกินเยอะเกิน
มันได้ของสองชิ้นใหญ่แล้วอ่ะ
เกาะว่ะกลางสี่บาดังไหลลงไปล่าง
โอเคครับ
อาจจะขึ้นบนนะพี่เต้ระวัง
ตัวอื่นอาจจะขึ้นบนข้างบนอาจจะต้องติ่มหน่อยครับ
เออเหี้ย พี่ฟูผมอยู่ด้วยได้ปะ
ได้มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คพุ่มให้เดี๋ยวผมเช็คพุ่มให้
พี่เช็คขวาใกล้ไปแล้วนะ
บนเสียนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
เจ็บนะ
ได้แล้วนะ
ถ้าเราป้อมกลางแรกเลยได้ไหมครับ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
เพราะเราเสียป้อมบนไปเลย
เฮ้ยมาอีกแล้วแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อย ผมจะแตก
เดี๋ยว
เลือดพี่น้อยมาก
ช่วยผมช่วยโอเคสวยงาม
โอ้พี่ไปอีกแล้ว
สวยงาม
เฮ้ยคือตัวมันบางคือ
ช่วยมาเคลียร์เคลียร์กลางเดี๋ยว
เต่าเต่า
คือแบบพี่บอกเลยอ่ะ
ผมพาพาขึ้นไปฟาร์ม
คือถ้าถ้ายืนรับด้วยกันอ่ะพี่ไม่ไหวพี่โดนสองทีตายเลย
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆครับ
เต่า
แรงมากนะ
เรากำลังโดนปิด
ด้วยน้อง
เลลี่อ่ะ
ถอยถอยลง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 
สิบห้าสิบเก้าเหลือนะลองตัวด้วย
ผมพร้อมเล่นนะ
โอเคโอเคงั้นงั้นพี่เข้าให้
มาเล่นมาเล่น
ได้ครับ สวยพี่เป็ด มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไล่เลนลี่อะไรอย่างงี้ดีกว่า
ได้ครับ
เรลี่ล่าสุดอยู่พุ่มซ้ายล่างครับ
มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้เลนลี่อยู่นี่เอ้ยมันเสียฟิกบางเสียฟิกเสีย
พออยู่บนแล้ว
ใช่ใช่ต่อ
ฟิก
เฮ้ยมันจะ
เอกตายแล้ว
นั่นมาอีกแล้ว
ตรงนี้อยู่กับผมสอง
เล่นเลยพี่ตรงนั้นนะ
ที่รีโพสิชั่น
คุยไม่ตายเว้ย
เลนลี่ไม่มีอันติละ
โอเคครับ
ตอนแรกว่าพี่จะทุบเดดลี่ให้ใช่ปะแต่แม่งวินวอลว่ะทุบไม่ได้ไม่มี target
ไม่เป็นไรครับพี่มันคนซื้อใจพี่เลย
ตรงนี้ยังไงถอยไหม
เดี๋ยวเนี่ย
เอ้ยไอ้นั่นมารอจับผมอยู่ในป่าแอลซ้ายอ่ะ
ถอยถอยพี่ถอยถอยถอย
เดฟเอานี่หว่า
เนี่ยผมโดนว่ะ
โอ้โห
ห้าเลยนะห้าเลยนะ
โอ้โหโอ้โห
ซัพพอร์ตเฉยๆนะ
มันฟิก
โอ้โห
มันจะตายมันจะตายเหลือบาร์เดียว
กูไม่ตาย skill เยอะมากกูยังเข็ง
สวย
สุดยอดน้องเอก
ได้อยู่ได้หนึ่ง
ผมมาป้อมบน
ไอจูซิน
จูซิน เหี้ยน่ารำคาญสัตว์
อันตีอีกสิบวิอ่ะ
ตัวแม่งนั่งหงุดหงิดชิบหายเลย
ตัวมันเก่งพี่ถ้าเราไม่เล่นต้องแบนจริง
กันได้ทีนึง
แม่งจุ้งจริงคือเสียงมันอะปิดได้ปะไอ้เหี้ย คือถ้ามันมีเสียงมันจะไม่น่าหงุดหงิดเลยแม่ง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น้อง
โอเค
ตายนี้มาก
บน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 
สวย
พี่ว่าไหนพี่โดดเข้าจูซินเลยเดี๋ยว แม่งยกได้แค่ทีเดียวอยู่แล้วแผ่นเนี้ย
ไถ่มันเลย เราได้ป้อมกลางไหม
อาจจะได้พี่ อันตีละกูซินพอแล้วพอแล้ว อุ้ยโหพยา
เนี่ยสวยครับเลลี่มานะ ระวังมันอันติ
เอาเว็บกลางนะครับเดี๋ยวไปช่วย
มันซูมนะมันอันติแล้วเลนลี่เลนลี่คูดาวติดเท่าไหร่
ซูมมาเด ซูปซูปเอ่อ
กูดาวประมาณนานนะพี่ยี่สิบวิอ่ะ
ไม่ไม่นานมากผมจำไม่ได้
เฮ้ย
ยี่สิบวิอ่ะพี่ประมาณนั้น
แต่ประมาณยี่สิบเออแถวๆนั้น
พี่ฟุกโดน
เฮ้ย พี่ปุ๊กโดนล้วงว่ะพี่มันล้วงส่วนไหนของพี่อ่ะ
ไอ้จุดข้างล่างครับ
มันฟิกมันฟิกมันล้วงทุกส่วนมันรูปมันไลท์
โอเคพี่ ผมผมกำลังไป
ไอ้เหี้ยตัวพี่บางจัดอะโดนอะไรก็ตายอะพูด
ผมกำลังไปผมกำลัง
ดู
ตรงๆเลยอะ
ดูพี่เป็ดหน่อยต่อต่อพี่เป็ดหน่อยต่อพี่เป็ดหน่อย
ผมหน่อยได้ปะ
มาอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
เอาไป
โอ้
มาดัง
เอาไป
ยเฮีย
ใกล้ตาย มันโลมากมันโลหมดมันโลหมด จูซินขาดหน่อย
จูซินเหลือหนึ่ง ตาย
โอ้โห
เดี๋ยวผมแก้ให้พี่งานนี้ผมแก้เอง
จัดไปน้องชาย
สวยมาก
ตายหมดยกเว้นใครยกเว้นบาดัง
พี่ฟุกมาแล้วพี่ฟุก
พี่มาพี่ให้พี่แก้ให้ไหมล่ะ
พ
แก้เกมเหรอ
พี่แกพลาดหรือเปล่า
พร้อมพี่
เอ้าไม่ปล่อยผมชง
เกมเกมเกมเฮ้ยเอ้ยมันอยู่อีกแล้วมันวินวอล์กอยู่
ปล่อยผมชอบ
<laughs> อยากเล่นอยากเล่นหงุดหงิด
ตอนนี้พี่อาจจะไม่โชว์ตัวเยอะนะแบบอันเตียงเดียวอะ
เขินเหรอพี่หรืออะไร
ได้ครับพี่เซ็กซี่เลยพี่โฟกัสเลยไม่ค่อยโชว์ตัว
ตัวเล็งไง
เซ็กซี่อะเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันชอบอะมาเล้ามาไลพี่อะเนี่ย
คือมันแบบมันแบบว่าไม่ไม่พี่ก็ผมผมผมเลยไม่เจอ
หาข้อมูลให้ก่อน ทักทายทักทายทักทายจ๊ะเอ๋
ผมมา
จ๊ะเอ๋
แล้วผมเวบน
จ๊ะเอ๋
สวยแล้วพี่สวยแล้ว
สับแม่ง ที่มีฮิล
พี่มีพี่มีไล่พี่มีไล่
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ็บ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 
ขอตัว ระวังระวังฮายาบุสะ
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วแกแกแก
ไปไว้ไปไว้เราได้ป้อมบนด้วย
เฮีย
ไปไหนวะฮายา
เอาพี่ให้ได้เลยเหรอน้อง
เจี๊ยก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 
ไปป้อมบนโดนกูแค่นั้น
ผมตัวผมคัดหลังให้
เอาล่างกลางต่อเลย
อะไรคือคัดหลัง
ผมคัดหลังให้ผมคัดหลังให้ เอาเลยครับเอาบ้านเอาบ้านบ้าน โอเคป้อมกลางได้ครับไหลกลางได้
สวยครับกลางต่อครับ กลางต่อได้พี่
ก็หายหมดละ ตั้ง
มีป่ะเรา
ตั้งใจตั้ง
ผมรับเองผมรับเองเอ้ย
เราจบเลยป่ะ จบเลยป่ะ
สวยพี่
ป้อมกลางอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เราไปกันเราไปกัน
ชิบหายกูออกไม่ได้ป้อมกลางไม่แตก
มีมีมีสูตรได้สูตรได้สูตรได้พี่จะแตก
โอเคเราได้ป้อมกลางเราได้บาดัง
พี่พี่บังให้หน่อยบังให้หน่อย
ตัวซินแตกมันเหลือแค่สาม
ฟิกฟิกฟิก
เฮ้ย
มันฟิกมันฟิกมันฟิกหลบ
พี่เต้ มันไม่ไอ้เหี้ยมันเลยเข่าผมไปได้ยังไงพี่
มันมันฟิกโยกตัวเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้กายมันเขมว
ผมเปลี่ยนวิธี
เหี้ยผมผมเหมือนเขมวท้องจริงเฉยสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลย
มองยังไงก็รอดไอ้เหี้ยไม่รอด
กูตายเพราะมึงอีกแล้วอ่ะไอ้เลลี่
เฮ้ย
เดี๋ยวให้น้องเอกจัดมา
เข้าตาย
เดี๋ยวผมจัดมันเองพี่งั้น
มีอะไรที่เราต้องระวังไหม
เลสลี่มันฟิกไปแล้วด้วยอ่ะ
เอลลี่จะยิงผม
เฮ้ยเลลี่อยู่ข้างบนกำลังล่าล่ากายอยู่
อุ๊
ตูมโบ๊ะ
อะประตูโบ๊ะโบ๊ะ
หลอดสี่สิบวิไปเติมก่อนไหมครับ
ไกลไกล
เหี้ยเกือบตาย
เดี๋ยวผม ดูให้
เอาเอาออกไปนัดหนึ่งเลยรอดไอ้เหี้ยเอ้ย
กายเพียวเลยเฮ้ย
อะไรอยู่นี่
กำลังหลงคนเดียว
หลังเข้าบาดังบาดัง
อะไร
เปล่า
ไม่แม็กไม่แม็กอย่าแม็กนะ
โอเคให้
นะครับ
แม็กคืออะไร
แม็กหนีบกระดาษเลยพี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่สุด
ไม่โอ้ย
อ๋อคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกูงง
อย่าสุดพี่อย่าสุด
ไปดูจะบูกู
ผมแทงให้ได้นะถ้าเพื่อนพร้อม
บาดังเสียขังบาดังเสียขัง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไหว
เราฆ่าได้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 
ผมรับหมดแต่ผมเจ็บมากเอ้ยแต่ผมรอด โอเคงดงามหยดย้อย
สวยสวยสวยไอ้เหี้ยแล้วฮิวด้าแม่งโคตรแมงสาบอ่ะดูดิ
จบได้เนี่ย
เดี๋ยวผมทำเวฟ
เหี้ย
ผมทำเวฟขวา
วิ่งต่อเลย
เวฟกลางจบเลยก็ได้มั้ง
โอ้โหพี่โบเต้ช่วยผมพี่โบเต้มาช่วยผม
ได้แจก
พี่เห็นพี่เห็นน้องเอกพี่ก็เลยฟิกมาเพื่อจะลาดแค่นั้นแหละ
โอ้ย อ่ะผมรู้สึกฟินเลยอ่ะพี่
เป็นเหี้ยมันนี่ไอ้สัตว์
สวย
<laughs>
รู้ฟินเลยอ่ะ
คุยตั้งนานจะมาลาดกู
เหี้ยรำคาญยูซินมากเลยว่ะ
ต้องแบนพี่มันเก่ง
คือถ้าปากมีแฟดเมื่อกี้กูแฟดใส่มันจริงตรงป้อมอ่ะกูฉุนมาก
แต่ผมว่ามันไม่น่าไม่น่ารำคาญเท่าแพทที่แล้วแล้ววะ
แต่คู่กลางเราเก่งพี่ฮีโร่อะ
แพทที่แล้วมันยกได้เรื่อยๆใช่ไหมแพทนี้มันยกได้รอบเดียวแค่ตัวเดียว
ที่แล้วมัน
แต่มันแรงอะไรพี่ยกแรง
แรงมากเลยต้นเกมที่โดนอ่ะสองยกสองอ่ะตายเลย